ครับสวัสดีครับทุกๆคนวันนี้มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Zombie Invasion นะครับใน map นี้เราจะเกิดวิกฤตการณ์ซอมบี้นะครับและในทุกๆ1วินาทีเนี่ยเราจะได้เงินเพื่อไปซื้ออาวุธมาโจมตีกับซอมบี้นะฮะตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมด700ดอลลาร์แล้วนะครับสามารถซื้ออาวุธอะไรได้หรือเปล่ากันนะครับโอ้โหซื้อไม่ได้สักอันนึงราคาแพงหมดเลยจัดชุดเกราะไปเลยนะครับ250นี่ใส่ชุดเกราะป้องกันซอมบี้แล้วนี่ใส่หมวกด้วย ดีมากแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะกระเป๋าเหรอกระเป๋าเก็บลูกกระสุนมาเต็มพร้อมครับพร้อมลุยได้ปืนแล้วครับ ไปลุยซอมบี้กันเลยซอมบี้มาแล้วทุกคนเพื่อนจัดการมันเลย ยิง วิกฤตการณ์ซอมบี้ ชาร์จลูกกระสุนก่อนโอ้โหทำไมมันอืดจังอะ ยิงไม่เข้าครับ drop เงินมาแล้วโอ้โหซอมบี้หน้าเขียวเลยเหรอ นี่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 เย่ ยังไงซอมบี้กัดเราได้นะครับ เปลี่ยนปืนก่อนอุ้ยโอ้เดินเร็วมาก ตายซะตายซะเย่ ได้เงิน drop มาครับ25ดอลลาร์อุ้ย โอ้ตกใจเลยมาจากไหนเนี่ย โอ้ยซอมบี้ไฟลุกมา ไฟลุกเหรอ ซอมบี้พวกนี้ไม่ตายง่ายๆนะครับเราตามไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหซอมบี้ไฟลุก มาอีกแล้วว้ายเยอะจัด เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนยิงมันเลยเพื่อนเพื่อนยิงมันเลยซอมบี้ร่วงมาแล้วครับ2ตัว นี่มาดี ตอนเช้าแล้วซอมบี้มันวิ่งเข้าไปถึงฐานเราเลยเหรอ โหอาวุธขนาดนี้เราไม่น่าจัดการมันได้เร็วเนี่ย อย่า นี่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 5ดอลลาร์เรามีเงินทั้งหมด578ดอลลาร์นะครับ ต้องเก็บเงินให้เยอะกว่านี้ถึงจะสามารถไปโจมตีซอมบี้ได้อะ แล้วเมืองนี้มันก็รกร้างมากๆครับ น่าจะโดนซอมบี้โจมตีไปหมดแล้วล่ะเอ้ยนี่เอ้ยซอมบี้ไฟลุกมาอีกแล้วโหวิ่งเร็วเกิน เย้ย ลงไปหนึ่งมี600แล้ววิ่งหนีทางนี้ก่อนนะครับ มาเลยซอมบี้ไฟลุก เราปีนขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ย หาจุดปลอดภัยก่อนนะครับจุดนี้เราจะมองสภาพของเมืองได้รอบๆเลยนะฮะซอมบี้มันเยอะมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่น่ามี นี่ครับฝาซอมบี้ มาติดรั้วอยู่ตรงนี้ติดรั้วอยู่ก็ตายซะตายซะ นี่โอ้ยไอ้ซอมบี้ยิงข้างหลังมาได้ไหม โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนั้น reload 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 ว้า มา พระจันทร์เต็มดวงแล้วซอมบี้มันดุ เก็บเงินก่อนไปแล้วครับฆ่ามา19ศพวิ่งหนีกลับบ้านก่อนปืนอันนี้ 1,500 น่าจะใช้ได้นะเนี่ย อันนี้ 3,000 เก็บเงินนิดนึงซื้อได้แล้วครับ 1,500 แล้วตรงนี้สามารถซื้อสัตว์เลี้ยงได้งั้นเหรอโหสัตว์เลี้ยงราคา 3,000 ราคาดุอยู่นะครับ แล้วอันนี้เท่าไหร่อ่ะนี่ราคา 1,000 อยากสุ่มสัตว์เลี้ยงแต่ว่าเราต้องไปเก็บเงินก่อนครับ มาแล้วครับ ซอมบี้ ตรงนี้มันบ้านใครเอ่ย มีเจ้าของบ้านอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหขอขึ้นบ้านก่อนละ ไหนดูซิว่าบ้านนี้จะมีอะไรให้เรากินหรือเปล่านะครับ มาช้อปปิ้ง บ้านนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นบ้านที่ว่างเปล่ามาก ข้างล่างมีซอมบี้แบบว่าเยอะแยะมากครับ อีก200เราจะได้ปืนใหม่แล้วนะครับ อุ้ยโอ้โหตกใจเลยเนี่ยร้องมาจากตรงไหนเนี่ย เสียงดังจากซอมบี้ ยา ปืนเราเหมือนรัวขึ้นนะครับ นี่ซอมบี้มา2ตัวเหรอ มีบอสซอมบี้หรือเปล่า ยิงหัวยิงหัว จะได้ตังค์ซื้อปืนใหม่แล้วครับขาดอีก100เดียว โอ้โห ร้องกันแบบหลอนหูมาก นี่ เราจะมาดูสุดเขตแดนซอมบี้นะครับในโซนนี้มันจะมีอะไร เฮ้ยนี่คือป้อมปราการซอมบี้เหรอ เขียนชื่อว่า Danger ด้วยนะครับแปลว่าในนี้มันอันตรายมาก อุ้ยซอมบี้เยอะมากเลยในนี้ โอ้ เยอะเกินไปเยอะเกินไปเพนก่อน โอ้โหซอมบี้มันเยอะเกินไปครับ จุดนี้ โอเคครับใกล้จะเช้าแล้ว โอ้โหเงินเยอะมาก เก็บเงินก่อนละ โอเคครับเราได้ปืนใหม่แล้วนะครับ ไปซื้อปืนใหม่กัน มาเลยครับ AK1 นี่คือปืน AK1 เบอร์ 4นะครับ โอ้โห เสียงอย่างแน่น มาครับเตรียมพร้อมไปลองปืนใหม่กันโอ้โหยิงทีละ5 damage นะครับ ตายเร็วมากเราฆ่าซอมบี้ไปทั้งหมด39ตัวแล้วนะครับเอาละครับเราจะมาช้อปปิ้งปืนกันนะครับเราจะมาซื้อปืนระดับ 25,000 กันนะครับกับ Grenade Launcher โอ้โห เงินลดอย่างเร็ว เดี๋ยวอัปเกรดชุดเกราะสักนิดนึงก่อนนะครับนี่ใส่ที่บรรจุกระสุนเพิ่ม Grenade Launcher อยู่ตรงนี้ครับเป็นสล็อตหมายเลข5นะครับหุยดูปืนแล้วก่อน Grenade Launcher ซอมบี้อยู่ไหน นี่หุย ทีเดียวตายเลย <laughs> โคตรโหดเจอปืนใหม่ฉันหน่อยเป็นไง นี่ นี่ Launcher Launcher ทีเดียวตาย ซอมบี้ไฟอุ้ยยิงไม่โดน reload สักครู่นะครับ นี่โอ้โห เราฟาร์มอยู่ครับลากซอมบี้มาเลยมาเยอะๆเลยซอมบี้มาตามมา โอเคนี่ตัวนี้ก็มาด้วยมาเยอะอย่างเงี้ยแหละ นี่ทีเดียวเป็นไงเรา ระเบิดไปดิ นี่มาเป็นฝูงก็ยิงไปเลยโอ้โห เงินไหลมาเทมาครับ นี่คือการฟาร์มอย่างรวดเร็วเราไปลากซอมบี้ฝูงใหม่กันต่อนะครับเฮ้ยเจอเหยื่อแล้ว3ตัวมาเลยพวกซอมบี้ ตรงนี้มี3นะครับเฮ้ยแล้วมันไปอยู่ตรงไหนกันหมดตามมาตามมาค่อยๆตามมาโอ้ตรงนี้มีเยอะมาก มาเลย มานี่ครับลัดล้อตรงต้นไม้มาโอ้โหเสียงซอมบี้มันอาจจะดังมาสักนิดหนึ่งครับนี่ ตุ้ม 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 อีกทีนึงโอ้โห ยกแก๊ง เราจะขึ้นไปสำรวจฐานข้างบนดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้เราใช้งานหรือเปล่า ขึ้นไปเลยโซนนี้ โอ้โห ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ตามมา ตามมาไอ้พวกซอมบี้ เราจะลากเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้ครับ มาเลย มา มา ตามมา โอ้โห ได้มาอีก3ตรงนี้มีอีกฝูงนึง มายืนทำอะไรกันแถวนี้เนี่ย โอ้โห ดูซิว่าจะมาทั้งแมปได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย นายมานี่ ตรงนี้ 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 โอ้โห ได้มา10กว่าตัวแล้ว อู้ เยอะมาก ข้างหน้ามีอีก2ตัวนะครับ มาลากตรงนี้อีก2ตัว มาเลย มาเลย ลากซอมบี้มาทั้งแมป โอ้โห เสียงดังมากครับทุกคน มาครับ ตรงนี้2ตัว ออมเต็นท์ตรงนี้มา เฮ้ย พวกซอมบี้แตกฝูง มา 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 ลัดเลาะ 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 โอ้โห มี100กว่าตัวได้แล้วมั้งเนี่ย เตรียมตัวโจมตี ตุ้ม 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 รีโหลด โอ้โห ตุ้ม เงินเยอะจัด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นแบบเนี้ย คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ย ก่อนจาก เอาไปอีก1ดอก นี่ นี่